ตำพริก เออ ตำรากบัว ตำรากบัวกินเที่ยงพร้อมกับแกงหน่อไม้ อันนี้ขั้นตอนวิธีการตำรากบัวอ่อน ยายตำพริก
ผู้ใดลงมาให้
ซื้อมาแต่ตลาดคอนสารแต่เมื่อก่อน มันเป็นรากบัวอ่อน
เออก็หาบัวนี่ละกับลูกมาตำเห็นแต่ฟ้าว่าตำมา ตำก็ใส่ปลาแดกขี้ล่าใส่ปลาขามเนาะ
เออ ใส่บักขาม
เออ
กิน ตำคือส้ม
ผงชูรสกี่ร้อยนี่วะ
เออ
เอาตอนนี้หน่อยไหม
ตำนั้นแหลกติ
อืมก็คือเขาตำบักถั่วนั่นล่ะ
อัน
ยายบ่ต้องตำเบิดดอก ตำแค่นั้นก่อน
ก็สิตำเท่านี้แล้วเนี่ย
เออ ๆ ๆ ๆ
มันแซ่บก็ตำไหม
อืม
อร่อยนะเนี่ยคันผู้ตำเป็นนะ
แซ่บแซ่บ ยายไพก็ตำแซ่บ
สิบ่คือกันหรือยายเจ้าของตำเจ้าปลาแดกแซ่บ
แซ่บตั่วเนาะ
อืม
อ่า หั่นแล้วเรียบร้อย ตำให้มันแหลก
บ่เขาฮู้จักซื้อกินซื้ออยากเขาฮู้จัก
เออเขารู้จักว่า
อืม
อัน
อีลอกอืมว่าไปไอ้ลอก
จ้า
ว่าไปขายอีลอกมันก็มาเอา
เนาะมันก็มาเอาโลดเนาะ
เออ อันนี้ยาย
โลดน่ะ
บ่ได้ถามยากอะ
ไพปรุงแล้วค่ะใส่น้ำใบบักขามเปียกตำแหลกแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะรากบัว
อืม ไปไปเอาซ้อนมาให้แน่ซ้อนมากับปลาร้ากับผงชูรสมาให้ข่อยซะ
อา
เออเนาะ
เออ
อืมว่าเขาเอา
<chuckles>
อืม
ค่ะ
เด้ถามมันใส่จัง
ผงนัวค่ะ ผงนัว ยายไพสิใส่ผงนัว ใส่แต่น้ำปลาร้าก็ได้ดอกมันเค็มอยู่แล้ว
เกลือข่อยใส่แล้ว
มันจะแม่นตำบ่แหลกดีนะสู
เนี่ย
แข้วบ่ดีติ
บ่แหลกปานนั้นเนาะน่ะบางว่าว่าเขาตัวแหลกกว่านี้สิได้
บ่แล้ว
แหลกแหลกดีแล้ว
อยู่ก็ส่ำนี้ละบาง
พอดีละ พอได้ยำ
เนี่ยบางก็ส่ำนี้ละเนี่ย
อืม
ก็เห็นแต่
นะ
ไทเฮียนข่อยละตำอะ
มันแหลกโพด พอดีแล้วยายไพพอแล้ว
นะ
บ่ก็เห็นแต่ไทเฮียนข่อยละตำเป็นจังซี่ละ
ข่อยก็ว่ามันแหลก อืม
อืม
มันก็เป็นขยะจังซี่ละ
กิน มันอยากมันก็ไปโลกมาแล้วก็มาตำกินอยู่อันว่าผู้เดียว
มันหนักนัว
ค่ะ
เขาคือบอก
นี่ยาย เออ พอแล้ว เออ ยายไพปรุงรสแล้ว
อืม
ผงนัวใส่แล้วค่ะ เรียบร้อย ใส่น้ำปลาร้า
กูเห็นบ้านอีปุ๊กนี่กระปุกใหญ่กูก็เลยเอากระปุกใหญ่มาใส่ อืม
<chuckles> แนวกินแซ่บแซ่บเด้อค่ะ ลงทุ่งไปได้กินรากบัว ตำรากบัว ตำส้มรากบัว ตำส้มรากบัวอ่อน นานนานได้กินทีเด้อเนาะ
คือเด้อปลาร้า
ถ้าน้ำบ่แห้งก็บ่ได้กินเด้อนะเรา ต้องไปนั่นเอา
อืม
คันบ่แล้งก็บ่ได้กินน่ะติ
เดี๋ยวว่าเขาไปโลกจังไดดอก
เนาะโอ้เขากลนเอาด้วยเนาะ
เออ
บ่เห็นหรือหมอเฮาไปลุกถือกว่าเอาบางมาซิมดู
แห้งบกบ่ขึ้น
อ่าซิมมามาซิมมา อย่าไปซิมดู
บ่รู้จักว่าบัวอันใดที่เป็นบัว
เอากับบัวนี่เขากินนี่
โอ้อันนั้นบัวโป้งเอาเอาไป
บัวไหน บัว
เออบัวโป่งเออบัวโป่งแมนแมน
เคี่ยม อันที่ลงหมอเขาไปเอาอันนี้บัว อันนี้เขาเนี่ยบัวเขาอัน ไปก้นเอาหมอง คือถ้าอาบน้ำก็ได้เด้อล่ะ มันใส่มาซิมน้องมาปอปออย่าง
ไอ้ไอ้ชิมแน่ ไปชิมแล้วแซ่บบ่
อืม แซ่บแล้วมันบ่
อืม
มันเป็นมันมัน
แซ่บไอ้
มันเนาะ
อืมแซ่บเด้อ
เคยได้กินนะ
ปออย่าง
อืมแซ่บอ่ะ
สาวอีสานซิมเออตีแม่นบ่ซิมกันเด้อ
อืม
อืมใส่มะเขือขึ้นบ่
ค่ะ
อืม
อืมใช่คือแซ่บ
บ่เป็นหยัง
เออมะเขือขึ้นอ่ะ
อืม อืมแซ่บ
มันใส่มะเขือขึ้นให้เขาทานเนาะ
ส้มจักหน่อยบางอย่างแพ้
ชุ่ม
ส้มอยู่แม่นบ่
อืมพอบ่แต่พอบ่ไอ้บ่บักขามอ่ะ
สมเลย เอาปลาขามใส่อีกหน่อย
อืม
มันบ่นั่นปานใด
มันต้องเปรี้ยวๆหน่อยเนาะกินส้ม
อืม
อืมตำส้ม
ใส่ผักขา
แม่
บักขามพันได้ไปเก็บ
โอ้
อยู่ใส่ฮะนี่
ต้นมันน่ะถ้าไปเก็บไหม
นี่มองเลย
ถึงหลังคาน่ะขึ้นไป
โอ้ผมบ่ขึ้นแล้ว
อ๋อ
คนเห็ดกันเสียง
บ่ทันได้ผ่านบ่กอบ่น่ะ
อีบางกูเอามีดให้เจ้าฝานน่ะไปเอาปากกอมาก่อนที่ฝาน
ใส่กระปูแล้วขึ้น
ก่ออยู่ไหนเดี๋ยวก่อมีแล้วเตี๋ย
ปากกอเอามาน้ำอยู่
อืมอ่ะยายไผ่แซ่บแล้วบัดน่ะ
เป็นน้ำซูๆเลยเนาะประมาณหน่วยหมกใหญ่
แซ่บเออแต่แซ่บ
ให้มันพอนเออน้อยๆยายอ่อนเอา
หัวแม่นหรือสมเพิ่นว่ามันเป็นออกน้ำ
อืม อืมแซ่บ อืม
นัวนัวนัว กีฬาสีมือของ
นัวหลายนัวหลายฝีมือเออฝีมือของยายไผ่ค่ะ
เอออีสานบ้านทุ่ง
อีสานบ้านทุ่งกินง่ายๆแซ่บๆ
อืมบ่กินยากกินแบบอีสานอีสาน ค่ะเด้อเบิ่งเด้อค่ะ นัวดี ตำจั่งซี้เด้อคันอยากบ้านพวกเจ้ามีก็ตำกินเลย กินกับข้าวก็ได้
อืมแม่นอยู่ผู้เฒ่าเพิ่นมักจ้ำกินกับข้าว
อืมกินกับข้าว
ใส่น้ำตาลบ่นี่ยังบ่ใส่
บ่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 ต้องใส่น้ำตาลหมู
บ่บ่บ่ใส่ อ่ะพอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมเอากินเลย เดี๋ยวจะไปล้างครก แล้วก็จะตำพริกให้เขาโอ้ยเขาตำบ่พริกอะตำนัว
แซ่บๆ